สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับร้าน JS เจริญยนต์นะครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ Honda MTX ครับ 125R นะครับคันนี้มีเล่มโครงนะครับ วางเครื่องโซนิกนะครับผม ก็ล้อหน้าล้อหลังเป็นอลูมิเนียมนะครับของ DD Japan นะครับสีน้ำเงินนะครับ แท้เลยนะครับผม ล้อไดสีมานะครับยาง IRC หน้าหลังนะครับ ยางหลังดอกวิบากแน่นๆเลยยางหน้าเป็นกึ่งวิบากนะครับผมนะครับเครื่องก็ดีนะครับขับขี่ได้เลยนะครับผม นะครับ สีก็ตามนี้เลยนะครับ ชุดเฟรมสีขาวๆนี่คือเปลี่ยนใหม่ นะครับ ถังน้ำมันมีซึม 1 จุดนะครับผม โช้คหน้าโช้คหลังก็ใช้ได้ปกติ นะครับผมมีซึมมีอะไรบ้างนะครับ โซ่สเตอร์ก็หนาๆนะครับผมนะครับ คันสตาร์ทคันเกียร์ไม่มีเชื่อมนะครับผม นี่นะครับ ก็เดี๋ยวรีวิวนะครับ คลิปเสียงให้ชมนะครับยางหลังดอกแน่น ๆ เลย นะครับผม ครับก็ไปเก็บงานต่ออีกนิดหน่อยนะครับผม ตั้งจูนเบานิดนึงนะครับ เครื่องก็นิ่งๆนะครับผม เครื่องไม่ดังนะครับ ปิดติดมือเลยนะครับผม คันนี้ราคา10,000 กว่าบาทนะครับผม นี่นะครับก็ได้สภาพนี้เลยนะครับแผ่นปีเนียมนะครับผม นั่นเจ้าของมียี่ห้ออยู่นะครับ น้ำเนื้อไม่มีดันนะครับผมนะครับ ลั่นมากนะครับบิดติดมือเลย ก็ประมาณนี้นะครับ สวิตช์กุญแจ off run นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นี่เลยเอาออกพอเราจะใช้งานก็หมุนสายไฟนะครับ พอเราดับก็เอาออกแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ